สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำเสร็จแล้วแหละ ได้หัวเชื้อจากเพื่อนนุ้ยให้มา ก็จะมาขยายลงถัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ก็จะเติมน้ำลงไปแล้วล่ะ ก็จะเติมนม สี่ร้อย มิลลิลิตรลงไป นมเป็นสารอาหารโปรตีน ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้ เสียงระเบิดพี่น้อง ยิงกันสนั่นเมืองจริงๆเลย อยู่ไกลจากชายแดนดิ แต่ว่าเสียงระเบิดเนี่ย ดังมาถึงนี่เลย โอ้ย หนักดิเหลือไว้อีกนิดนึง ไว้เป็นหัวเชื้อ ไว้ทำต่อ ทางเนี้ย ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแล้วหลายครั้ง ไม่เคยประสบผลสำเร็จ คือมันไม่มีหัวเชื้อนะ ทำไปมันก็ไม่เกิด แต่พอมันมีหัวเชื้อปุ๊บ มันก็ทำง่าย คือว่าแค่นี้แหละก็จะได้ประมาณนี้ ที่เกิดฟองเนี่ย เกิดจาก ถังเนี้ยเป็นถังหัวเชื้อ หัวเชื้อแชมพู เขาไม่ได้ล้างถัง เขาส่งมาให้เลย มันก็เลยเกิดฟอง ไม่น่ามีผลกระทบกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เพราะว่าพวกนี้มันก็ถือว่าเป็นสารจับใบได้เหมือนกัน ก็จะทำเป็นน้ำหมัก ตัวนี้พอดเก้า สังเคราะห์แสงน่าจะเป็นพอดสิบเอ็ด ตัวนี้พอดสิบสอง อ่า พอดสิบสาม ไมโครลิซ่า แล้วก็พอดสิบสี่ ไตรโคเดอร์มา ก็ประมาณนี้ครับ จะสะสมให้ครบทุก สิบเจ็ด พอดอ